ครับวันนี้มาดูติดตั้งประตูรั้วนะครับ เป็นรั้วเหล็กสีขาวนะครับทำสี powder coat นะครับ อันนี้ ลายเรียบๆนะครับมินิมอลนะครับ อันนี้เราตั้ง แผงด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็ จะมีด้านข้างสองข้าง ส่วนด้านนี้เตี้ยเพราะว่าไม่อยากตัดต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเรามีแผงซ้ายขวาแล้วก็ นี่เป็นแผงอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นบ้านเล็กๆกระทัดรัดนะครับสไตล์มินิมอลสวยดีทีเดียวครับผมเรียบร้อยนะครับ สีขาวสะอาดตาครับ ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งประตูรั้วนะครับ ก็เป็นบานสีพับสีขาวมินิมอลนะครับ ก็เป็นงานเหล็กนะครับทำสี powder coat กึ่งเงากึ่งด้านสีขาวนะครับ ก็เป็นบานสี่พับนะครับ เสานี้เป็นโครงเหล็กโครงสร้างเดิมนะครับ
มาจอนี่สักอัน
แล้วก็อันนี้มีเสาแนบ ที่เรา ทำมาจากโรงงานนะครับ เป็นเสาแนบมาเชื่อมติดกับงานโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็แขวนบูท ในส่วนด้านนี้เป็นงานช่องรั้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเชื่อมแล้วก็ เรียบร้อยครับ ก็สวยงามเรียบง่ายนะครับ ดูเรียบร้อยขึ้นมากเลยครับ ตอนนี้ช่างเขากำลัง mark กลอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจาะกลอนนะครับ ว่าเป็นกลอนก็กลอนที่ทำมาให้ลูกค้านี่ก็เป็นกลอนสแตนเลสนะครับแล้วก็ปลอกกลอนก็จะมีปลอกกลอนเป็นสแตนเลสให้ด้วยนะครับ เจ้าของบ้านก็รักต้นไม้นะครับ ก็ งานที่เราวัดก็คือต้องเว้าหลบ นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเว้าหลบต้นไม้ เพื่อไม่ให้มีการตัดต้นไม้นะครับ
พอมันออกมาเขานั่นเลย